ไปลูกไปเดินเดิน เมื่อเช้าเนี่ยน้ำ ล้นจากสปริงเวย์ตรงนี้มาท่วมหมดเลย นี่ยังยังเหลือค้างอยู่เนี่ยค่ะ น้ำตอนนี้เต็มเลยอ่ะพี่เป้ามาเร็วเร็ว น้ำเต็มเลย
ไป นี่ยังมีรอยน้ำ น้ำยังล้นออกมา เช้าตรงนี้เนี่ย เดินก็จะเปียก เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ชุ่มฉ่ำมาก แต่ก่อนน้ำแห้ง ถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า สิบห้า วันชลประทาน จะปล่อยน้ำมาให้ครั้งหนึ่ง ตอนนี้มัน คิดว่าฝนตกบนดอยอะน้ำคงเยอะ ชลประทานเลยปล่อยน้ำลงมา สปริงเวย์นี้ยังเปิดน้ำอยู่นะคะ น้ำยังไหลอยู่ น้ำยังไหลอยู่ <laughs>
เสียงฟ้าร้อง ฝนยังจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปลูกไปไป เดี๋ยว มามาวี่มา ไปเดินเดิน ฝนจะมาแล้วเนี่ย เดินได้แค่ไหนแค่นั้นลูก ต้นไม้ก็เขียว เขียวมากเลยตอนนี้ฝนตก น้ำเยอะค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ชลประทานปล่อยน้ำมาสวนหลวงเลยสดชื่น เดี๋ยวเดี๋ยวลูก น้ำเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำด้านนี้ยังเต็มอยู่นะคะแต่ด้านนี้ยังแห้ง ก็ไหลตลอด เนี่ย ตรงนี้มีแค่รูไม่ได้เป็นสปริงเวย์ แต่มันก็ถูกไหลไปทางโน้น ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนนี้เช้ามา อากาศชุ่มฉ่ำดีมาก ไม่มีใครมาเดินออกกำลังกายเลยวันนี้ มีเราแม่ลูกสองคน ดอกไม้ก็สวย ออกดอกสะพรั่งเลย ชุ่มฉ่ำมากค่ะ อากาศสดชื่นมากจริงๆค่ะ ฝนตกทั้งคืนเช้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างหลังคือดอยสุเทพ ตอนนี้มีแต่เมฆหมอก ไม่มีควันแล้ว อากาศเคลียร์มาก สดชื่นมากค่ะ ที่นี่คือสวนหลวงรเก้า ลูกชายทั้งสองรอแม่ถ่ายวิดีโอเหรอลูก พี่เปาโววี่ พี่เปาเหนื่อยแล้วน้ำลายหยดติ๋งติ๋งเลย โบวี่ยังเดินได้อีก มา